สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกมCommand and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณเอกเด็กน่านนะครับ เป็นอิรักสีม่วงนะฮะ และทีมงานของเขานะครับ TH Coconut นะครับ เป็นอเมริกาสีแดงนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ GTA 5 นะครับ อิรักสีเขียวนะครับ ส่วนทีมงานฝั่งล่างนะฮะคุณไกอุนนะครับ เป็นอิรักสีฟ้านะครับ และตรงนี้คุณรีแลกซ์นะครับ อเมริกาสีน้ำเงินนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ5 555 จอมยุทธนะฮะ เป็นอิรักสีเหลืองนะฮะ โอเคมีอเมริกา 1 อิรัก 2 นะฮะ ของแต่ละทีมนะครับ เป็น Mirror Match นะฮะ ในแผนที่ที่มีชื่อว่า Country Swing นะฮะ Country Swing นี่ก็จะเป็น อันนี้ผมไปหาความหมายมาแล้วนะฮะ มันเป็น แนวเพลงหรือว่าแนวการเต้นรำรูปแบบหนึ่งของทางอเมริกานะฮะ ซึ่งเหมือนกับว่าอันนี้เขาจะเอามา ทีมงานเขาจะเอามาใช้เล่นคำอะไรประมาณนี้นะ ก็คือแบบเป็นเหมือนเขตชนบทนะฮะ เขต country อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมเดานะฮะ และวันนี้เราก็ยังอยู่กันใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ทัวร์นาเมนต์ของคุณ GTO Onizuka เช่นเดิมนะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณ GTO Onizuka ที่ให้โอกาสผมเข้ามาสังเกตการณ์แล้วก็ถ่ายทำ นะฮะ ไหนดูซิฝั่งสีม่วงว่ายังไงฮะ รถเก็บแร่4คันนะครับ สีแดงก็รถเก็บแร่ก็เยอะอยู่นะฮะ แต่ว่าสีแดงนี้สร้างโรงรถก่อนนะครับ เพื่อที่จะปั๊มรถเก็บแร่นะฮะ ก่อนที่จะลงสนามบินนะครับ เพื่อปลดล็อก tier 2นะครับผม แล้วสีเขียวมาสร้างสิ่งก่อสร้างไว้ข้างๆฐานสีแดงนะ ในขณะที่เขาสร้างโรงรถเสร็จปุ๊บเขาก็ออกแมงมุมมาเนี่ยฮะ ก่อนหน้านี้ก็มีแมงมุมนะครับ แต่ว่าผมจำไม่ได้ ว่าเป็นของสีอะไรนะฮะ มัวแต่ แนะนำแผนที่อยู่ <laughs> สีเขียวยังไงฮะ แมงมุมมาจอดอยู่ด้านล่างหน้าผาตรงนี้นะครับผม ทำอะไรครับ ไหนดูซิกด follow ดูนะฮะ มาตรงนี้แล้วก็วิ่งขึ้นมาจุดนี้แล้วก็ วิ่งมาที่ฐานสีฟ้านะครับผมจะเข้ารถเก็บแร่ได้หรือไม่ มาเข้ารถเก็บแร่สีน้ำเงินเลยฮะ รถเก็บแร่สีน้ำเงินเป็นรถเก็บแร่พันธมิตรนะครับ ถ้าหากว่ารถเก็บแร่พันธมิตรมันวาร์ปกลับ โรงเก็บแร่นี่แมงมุมก็จะหลุดออกมานะฮะ แมงมุมจะไม่วาร์ปติดกลับไปด้วยนะฮะ อันนี้บอกไว้เผื่อมือใหม่เข้ามาดูนะครับ เผื่อสงสัยนะว่าทำไมสีเขียวเขาไม่ปล่อยแมงมุมเข้าไปในรถเก็บแร่เลยนะ แต่จริงๆปล่อยเข้าไปได้นะฮะ แต่ว่าคนที่จะมีแบบรถถังตามหลังมานะฮะ ยังไงครับ คุณ GTA 5 เกิดความสงสัยอะไรขึ้นมาไม่ทราบนะฮะ แต่ว่าตอนนี้สีม่วง ยังไงครับ เคลื่อนทัพแล้วนะฮะ โอ้ฮะสีน้ำเงินเดี๋ยวนะสีน้ำเงิน drop GI แล้วก็เอายัดเข้าไปในนี้เหรอฮะ เรียบร้อยครับอุ้ย สามารถทำลาย Battle Lab ของสีแดงไปได้แล้วนะสีแดงก็โดนตัดสิทธิ์ในการสร้าง Tech Tier 3ไปนะฮะมีการ drop GI ตรงนี้ ยังไงต่อครับ เดี๋ยวโอ้โหสีเหลืองขนทหารเกณฑ์มาปล่อยตรงนี้เหรอครับ ออกมาแล้วยังไงฮะ ก็เอาเข้าโกดังเอาเข้าไหมครับไม่มีคำสั่งนะฮะ เพราะว่าสีเหลืองต้องกันบ้านตัวเองอยู่นะครับต้องกันบ้านตัวเองก่อนนะฮะภาษาไทย ยังไงครับ Violet Day Cap <laughs> โอเค ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ <laughs> เมื่อกี้เขาถามว่าทำไม เพื่อนของสีเขียวเนี่ยคุณ นั่นแหละถึงปล่อยให้ศัตรูมายึดพวกสิ่งก่อสร้างพวกนี้ได้นะฮะคือเอาทหารเข้าประจำกันไปได้นะฮะอันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ ทำให้เสียรูปการเลยนะโอเคอย่างน้อยสีแดงส่ง Rocketeer มายิงได้นิดหน่อยแล้วก็ถอยกลับไปนะเพราะว่า เจอ Flak Crack ของสีเหลืองนะครับผม แล้วยังไงครับโอ้ Chronosphere ของสีน้ำเงินมาแล้วนะฮะ Chronosphere ของสีแดงก็เช่นกันนะครับส่วนม่านเหล็กของสีฟ้าเนี่ยใกล้จะได้ใช้งานแล้วนะ สีเขียวยังไงครับมาจ่อหน้าบ้านสีฟ้านะฮะยังไม่ลงนะครับ ในขณะที่กลาง map ก็มีกองทัพของแดงกับม่วงแล้วนะครับแล้วก็มีโบริสของสีฟ้าออกมาแล้วนะ แล้วยังไงครับสีน้ำเงินส่ง Rocketeer มา แล้วก็ร่วงไปนะ สีแดง Grizzly Mirage แล้วก็ Battle Fortress นะครับเอาลงยากอยู่นะฮะถ้าหากว่าไม่เล่น Desolator นะครับ แต่อย่าลืมนะครับสีเหลืองเขามี Desolator อยู่นะฮะ เอายัดใส่ Flak ด้วยนะน่าจะทำ Desolator Bomb นะครับ แท็กติกการ เล่นอิรักนะฮะ ยังไงครับนี่สีฟ้าบุกขึ้นมาเลยครับสีเขียวคุม IC ไล่ไถเลยนะฮะจังหวะนี้ สีเขียวหรือสีฟ้าฮะคุม IC สีฟ้าดิสีฟ้าคุม IC นะพูดผิดขออภัย คือสีมันใกล้เคียงกันมากนะฟ้ากับเขียวเนี่ยแล้วตอนนี้บริเวณกลาง map นะครับใส่กันอย่างนัวเลยนะฮะจังหวะนี้ ยังไงครับ นัวยิ่งกว่าผงชูรสอีกนะฮะ อ๋อถอยไปอีกโอเคสีเหลืองต้องถอยก่อนนะครับเอาแล้วใคร warp อะไรครับเนี่ย น้ำเงิน warp ไปซึมเข้าฐานสีแดงนะครับยิง Chronosphere ไปได้นะฮะต่อไปยิงอะไรครับผมอู้ยิงฐานใหญ่เกือบแตกนะฮะแต่ยังอยู่นะ <laughs> ยังไม่แตกนะครับผมและจังหวะนี้เหลืองกับน้ำเงินได้โอกาสเข้านะครับตอนที่สีแดงไหลขึ้นไปกลับไปกระตุ้ยกลับไปกันบ้านตัวเองนะฮะ พูดอะไรของผมเนี่ยขออภัยนะฮะลิ้นพันกัน จังหวะนี้เอ้ย โบริส ฮะจะบอกนะว่า เอาโบริสยัดใส่ Battle Fortress เลยครับโอ้เป็นวิธีการที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะ คือจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อมีเพื่อนเป็นพันธมิตรนะครับผม โอโบริสยัดใส่ Battle Fortress โอเค ตอนนี้สงครามใหญ่ก็เกิดขึ้นบริเวณกลาง map นะฮะ ฝั่งล่างนี่เป็นฝั่งที่สามารถคุมโซนได้ก่อนนะครับผม แต่เกมจะพลิกหรือเปล่าครับ เพราะว่าสีเหลืองเอา Desolator มาปั๊มอย่างนี้นะมันโดน damage พวกเดียวกันนะ damage มันโดนพวกเดียวกันด้วยนะครับ ปั๊มเรียบร้อย โอ้ เคลียร์ Mirage ไปได้จำนวนหนึ่งนะก็ถือว่าดีอยู่นะ ส่วนตรงนี้ก็มี Rocketeer มาป่วนนะครับผม ก็ต้องถอยก่อนนะ เพราะว่าไฟฟ้า เอ้ยไม่ใช่ เพราะว่าป้อมสอยเข้ามาแล้วนะ เมื่อกี้มี Rocketeer ด้วย เอ้ย มี Rocket IV โอ้ พูดผิดนะฮะขออภัย แล้วสีม่วง สีม่วงทำอะไรครับเนี่ยยิงดึงรถเก็บได้มาทำอะไรครับ สีม่วงกดผิดหรือเปล่าฮะ สีม่วงน่าจะกดผิดนะ แบบลากครอบอะไรประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย ฐานใหญ่แตกไปแล้วนะครับ สีเขียว โอ้โหละสายตาไปนิดเดียวนะ อ้าว ไปแล้วนะ GTA 5 โอ้โห โดน2ทับมาบุงนะครับ เหลืองกับน้ำเงินยังไงก็ไม่ไหวนะฮะ แดงกับม่วงก็ไม่สามารถที่จะเข้าช่วยได้นะครับ จังหวะเมื่อกี้โอ้โหใครคุม อะไรนะ สีแดง เอ้ย สีม่วงคุม IC ใช่ไหมอ้าว สีม่วงไปแล้วนะฮะ ไปเช่นกันนะครับผม คนนัดอ้าว โอเค นั่นแหละฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณจอมยุทธคุณไกอุน แล้วก็คุณรีแลกซ์นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ หรือจะ donate มาก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณครับ